เย้
พี่เฟย์พี่ไอมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ พร้อมที่จะชวนเด็กๆ มาล้อมวงคุยเรื่องสุดเจ๋งกันในช่วง เด็กมหาส
เด็กมหาส
น
น
มาแล้วครั
แล้วค่ะ
บ
เอ๊ะโอ้โหพี่เฟย์ครับรู้สึกว่าวันนี้เท่าที่แยกเสียงนี่เหมือนจะมีทั้งชายและหญิงเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บอกเลยถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอเชิญเด็กมหาซนของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า
มาเล
มาแล้
ยสวัสดีคร
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัวัสดีค่ะ
บ
เดี๋ยว
เด็กมหาสนวันนี้ขอต้อนรับสองพี่น้องเสียงเทพผู้ครองไมค์บนเวทีประกวดทั้งลูกทุ่งและลูกกรุงจากทั่วฟ้าเมืองไทยและยังครองใจผู้ชมนับล้านจากโลกโซเชียลมีเดียอีกด้วยไปพบกับน้องเลิฟและน้องลิลลี่พี่น้องครองไมค์กันได้ตอนนี้เลยครับ
โอ้โห เด็กมหาซนของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาเป็นแบบแพ็คคู่สองพี่น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องการร้องเพลงของน้องลิลลี่แล้วก็น้องเลิฟ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเติมคำกันก่อนดีไหมคะ
อืม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคำแรกค่ะ คือคำว่าเพลงหากิน
พายหักแด่แม่ครับ
เรียมสะอื้นค่ะ
ศิลปินในดวงใจ
พี่การทัศยะครับ
พี่ปวลีค่ะ
ความฝันอันสูงสุด
อยากเป็นศิลปินครับแล้วก็ อยากมีเพลงของตัวเองเป็นครูสอนร้องเพลงครับ
อยากเป็นศิลปินมีชื่อเสียงดังค่ะ แล้วก็อยากมี FC เยอะๆค่ะ
โอ้โหน่ารักทั้งสองคนแบบนี้มี
โอ้โห
FC เยอะแน่นอน
เอาล่ะครับผมเราเล่นเกมเติมคำกับน้องไปแล้วงั้นเรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับผมพี่ไออยากรู้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยอายุเท่าไหร่กันบ้าง
ค่ะ
ผมอายุ12ปีครับ
ครับ
อายุ7 ขวบค่ะ
และเห็นว่าวันนี้เนี่ยมาไกลกันด้วยมาจากจังหวัดอะไร
สุพรรณบุรีครับ
มาจากสุพรรณอ่ะงั้นพี่ไออยากรู้ว่าเราเริ่มร้องเพลงกันได้ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ผมร้องตั้งแต่อายุ4ขวบเลยครับ
ครับผม
4 ขวบ
ก็คือแม่ชอบฟังเพลงด้วยครับแล้วก็ ผมก็ร้องตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับปรากฏว่าเสียงดีจัดเลยครับ
โอ้โห พอเรารู้ว่าเราร้องเพราะแล้วยังไงต่อคะ
แม่ก็บอกว่าแม่เพลงนี้แม่ซื้อเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ซื้อของเล่นให้
พอเราไปซ้อมมาแล้วก็ร้องให้แม่ฟังแม่ว่าไงต่อ
ไม่ซื้อหรอก
<laughs> จริงเหรอเนี่ย
ซื้อครับซื้อ
อ๋อซื้ออยู่ดีโอเคโหพรสวรรค์พรสวรรค์
แต่ว่า เราก็ชอบด้วยไงแล้วของน้องลิลลี่ล่ะคะ
หนูฝึกร้องเพลงตั้งแต่5 ขวบค่ะ พ่อบอกว่าร้องน้ำตาจระเข้มาให้ได้ค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ซ้อมเลยพ่อเห็นแล้วพ่อก็อึ้งแล้วพอหนูไปร้องให้พ่อฟังแล้วพ่อก็บอกว่า
ครับ
อ๋อร้องดีอ่ะพ่อซื้อของเล่นให้แล้ว
อืม
ทีนี้พ่อก็เลยจับไปคุยกับพี่เลิฟเลยค่ะ
โอ้ยน่ารัก <laughs> คุณพ่อซื้อให้
โอ้โห คนนี้คุณแม่ซื้อให้คนนี้คุณพ่อซื้อให้ อ่ะอยากรู้ว่าเราตอนที่เราเริ่มฝึกร้องเพลงเนี่ยเราฝึกอะไรยังไงบ้างบอกหน่อยได้ไหม
แต่ก่อนก็จะฟังเองครับก็คือฟังเองเลยแต่ว่าตอนนี้ผมเดินสายประกวดด้วยก็จะมีครูของตัวเองครับ
ครับ ก็คือไปเรียนร้องเพลงกับคุณครูคุณครูตามประกบเลย
ใช่ ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ขนาดนั้น
ว่าเรียนออนไลน์หรือว่าแบบไปหากับตัวครับถ้าใกล้ๆ
<laughs> อืม
หนูก็วอร์มค่ะ แล้วก็พี่ช่วยวอร์มค่ะ
อืม
แล้วพี่ก็ช่วยสอนร้องด้วยค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือเรียนกับพี่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีครูด้วยค่ะ
อ๋อมีครูเหมือนกัน
ยอดมากๆแต่เห็นว่าเวลาซ้อมเนี่ยจริงจังขนาดนี้นะคะขอบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพี่เฟรมมีคลิปมาให้น้องๆได้ดูว่าทั้งคู่เวลาร้องเพลงขึ้นอยู่บนเวทีแสดงให้ทุกคนได้ดูเนี่ยเป็นยังไงอยากดูกันหรือยังเอ่ย
อืม อยากครับผม
อยากดูแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อีแก้วปิ้งไก่
แม่หอมลืมเลยขายแถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมาวึง ได้กินและจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
ค่ำคืนนี้ขอ อาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลา เจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา